สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยเอ่อมาสอนเกี่ยวกับเลขฐานกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยวขอเกริ่นสักนิดนึงคือได้รับคำ แนะนำหรือติชมมานะครับว่าเขียนไม่ค่อยสวย ในโปรแกรม Paint นะครับ ต้องขอ ประทานอภัยไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ในการ ที่จะ ใช้ในการเขียน แบบเป็นกระดาษหรืออุปกรณ์ในการถ่ายตอนนี้ยัง ไม่พร้อมนะครับ วันนี้ก็เลยจะขอใช้เป็นโปรแกรม Paint เหมือนเดิมไปก่อน นะครับ อ่ะ เรามาเข้าเนื้อหากันนะครับ วันนี้เราจะสอนเกี่ยวกับการแปลงเลขฐานเหมือนเดิมนะครับ แปลงจากฐานเป็นฐานสองเป็นฐานแปดแล้วก็ฐานสิบหกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากฐานแปดเป็นฐานสองแล้วก็ฐานสิบหก แล้วก็เปลี่ยนฐานสิบหกเป็นฐานสองแล้วก็ฐานแปดนะครับ <coughs> เรามาเริ่มกันที่ พื้นฐานก็คือ แปลงจากเลขฐานสองไปเป็นเลขฐานแปดแล้วก็ฐานสิบหกก่อนนะครับ เราจะเห็นที่มุมขวาขวาบนนะครับ ว่าผมเขียนเลขสองเอ่อสี่ สอง หนึ่ง จุดด้วยหนึ่ง สองอ่าเป็นสี่นะครับ เดี๋ยวขอแก้นิดนึง นี่นะครับ <coughs> มันคืออะไร ตัวเลขตรงเนี้ยไอ้สาม สามตัวข้างหน้า แล้วก็สามตัวข้างหลังตรงนี้ ตรงนี้คือ สูตรที่เราจะแปลงเลขฐาน สองไปเป็นฐานแปดฐานสิบหกเลขแปดเป็นฐานสองฐานสิบหก สิบหกเป็นแปดเป็นสองแบบนี้นะครับ อ่ะ เราจะ ทำให้ดูเลยนะครับ ขั้นแรกเราตั้งโจทย์ฐานสองขึ้นมาก่อน ฐานสองนะครับ นี่ นี่คือโจทย์ฐานสองนะครับเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับเราจะแปลงให้เป็น ฐานแปดนะครับ ฐานแปด <coughs> ส่วนวิธีการทำก็คือฐานแปดมันจะ มีตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ถึง เจ็ดนะครับ ศูนย์ถึงเจ็ด นี่ครับสังเกตตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สี่ถ้านำมาบวกกันทั้งหมดมันจะได้เจ็ดนะครับนั่นก็คือสูตรข้างบนก็จะเป็นสูตรการแปลงเลขฐานสองเป็นฐานแปดฐานแปดเป็นฐานสองนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีการแปลงก็คือ เราจะนะครับวิธีทำนะครับ เราจะ ตั้งโจทย์ขึ้นมาก่อน แบบนี้ เขียนอ่าลอกโจทย์มาก่อน แบบนี้นะครับ <coughs> แล้วเราก็จะแบ่งครับ สังเกตนับจุดทศนิยมนะครับ ตรงนี้เป็นจุดนะครับ นับ มาทาง จากขวาไปซ้ายนะครับ แบบนี้ เราก็จะนับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วเราก็จะแบ่งแบ่งขั้นกลางแบบนี้นะครับ ก็จะได้ หนึ่ง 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 แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งนะครับ แล้วทำไงต่อ สังเกตตรงเลขหนึ่งนะครับ มันมีหนึ่งอยู่สามตัวตรงนี้นะครับ หนึ่งตรงนี้นะครับสามตัว ให้มองไปที่ขวาบนครับ มันมีอยู่สามตัวแบบนี้นะครับ ถ้าเราบวกกันครับ บวกกันว่ามันได้เท่าไหร่ มันมีหนึ่งหนึ่งสามตัวก็บวกกันทั้งสามตัวเลยครับ มันก็จะได้เป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดแบบนี้นะครับ ส่วนตัวที่สอง มันมีหนึ่งกี่ตัว มีหนึ่งสองตัวหนึ่งสองตัวมีอยู่ตำแหน่งไหนบ้างในอ่าสี่สองหนึ่งนี้ มันจะเป็นตรงนี้เป็นศูนย์ตรงนี้เป็นหนึ่ง ตรงนี้เป็นหนึ่งเราก็จับบวกกันเฉพาะ ตัวที่มีเลขหนึ่งนะครับ ที่เป็นสองกับสามไอ้สองกับหนึ่งบวกกันก็จะเป็นสามนะครับ เพราะฉะนั้นฐานสองแปลงเป็นฐานแปดตรงนี้ก็จะได้เป็นเจ็ดสิบสามฐานแปดนะครับ โอเคนะครับ ต่อไป เราจะบวก เลขเป็นจุดทศนิยมด้วยนะครับฐานสองจุดทศนิยม สักครู่นะครับ เป็นจุดทศนิยมเราจะใส่จุดเข้าไปเพิ่มนะครับ ก็จะเพิ่มหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแบบนี้เข้าไปนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ <coughs> วิธีการก็เหมือนเดิมครับ ขอรวบรัดสักนิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตไม่ตั้งโจทย์เราจะแบ่งเป็นสามตัวเหมือนเดิมครับสามตัวก็คือ อ่าอันนี้เป็นหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ตัดมาอย่างนี้อันนี้เป็นหนึ่งสองสามแล้วก็ตัด มันก็จะได้ หนึ่ง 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 นะครับแบ่งครึ่ง แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง จุดทศนิยมนะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ ก็จะได้นะครับ เป็นเหมือนเดิมครับหนึ่ง สามตัวเราก็เอาสี่ สอง หนึ่งบวกกันเลยครับ ก็จะได้เป็นเจ็ดนะครับ ตามด้วยศูนย์ หนึ่ง หนึ่งก็จะเป็นสามนะครับ คราวนี้จุดทศนิยม เราจะไม่ใช้ไม่ใช้ตัวข้างหน้านี้แล้วนะครับเราจะใช้ตัวข้างหลังเราจะนับถอยหลังไปนะครับก็คือถ้าเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอย่างนี้ก็เอาหนึ่ง สอง สี่ บวกกันก็จะได้เจ็ดนะครับ แล้วถ้าเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์อย่างนี้นะครับเราก็จะนับ จากซ้ายซ้ายตรงนี้นะครับไปขวา แบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่า นี่ครับศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ก็จะเป็นเท่ากับ สองแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเราจะแปลงฐานแปดกลับมาเป็นฐานสองนะครับ วิธีการแปลงก็ <coughs> คล้ายกับอันเดิมนะครับ เป็นการ ปล่อยนะครับก็คือ ทำให้ดูเลยดีกว่าก็คือเราตั้งโจทย์มาก่อนครับ โจทย์ของเราจะใช้เป็นเจ็ด สี่นะครับ พยายามบรรจงเขียนให้รู้เรื่องที่สุดนะครับ จุดนะครับสามสิบสอง เป็นสามสองนะครับ ฐานแปดนะครับ เราจะแปลงให้เป็น ฐานสองนะครับ วิธีการแปลงนะครับ เราจะ นำตัวเลข เจ็ดสิบสี่จุดสามสองเนี่ยนะครับ กระจายออกมาก่อนนะครับก็คือแยกมาเป็น เจ็ดนะครับ แล้วก็สี่ ตามด้วยจุดทศนิยมนะครับ ก็จะเป็นสาม แล้วก็สองอย่างนี้นะครับ อ่ะวิธีการแปลงก็คือเจ็ดนะครับ มองขวาบนนะครับ เดี๋ยวขอลบสักนิดนึง อ่ะ มองขวาบนนะครับ วิธีการหาเราจะหาจากขวาไปซ้ายนะครับ ก็คือนำตัวเลขบวกกันเหมือนเดิมครับ เจ็ด สี่ สอง หนึ่งบวกกันนะครับได้เจ็ดมันก็จะเป็นในฐานในเลขฐานสองจะมีแค่ศูนย์กับหนึ่งนะครับก็คือก็จะกลายเป็น หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่งอย่างนี้นะครับถ้าถ้าตัวไหนได้ใช้ได้นำเอามาบวกให้เขียนตัวเลขหนึ่งไปเลยนะครับเจ็ดก็จะได้เป็น หนึ่งนะครับ หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง ต่อไปสี่ครับสี่ มองจากขวาไปซ้ายนะครับ สี่มันอยู่ ฝั่งซ้ายสุดใช่ไหมครับตอนนั้นสองกับหนึ่งก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ก็จะกลายเป็น หนึ่งนะครับ ศูนย์ ศูนย์ จุด อ่า ค่าเนี้ย ถ้ามีจุดทศนิยมแบบนี้นะครับ วิธีการหาก็คือเราจะหาจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ มองขวาบนนะครับ ซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ ในการหาก็เหมือนกันเลยครับ สาม อะไรบวกกันได้สาม ก็จะมี หนึ่ง กับสองนะครับ บวกกัน สี่ ไม่ได้ใช้ เราก็ให้เป็นศูนย์นะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แบบนี้นะครับ สอง ก็จะเป็น ศูนย์ สอง เอ้ย ไม่ใช่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ สอง ไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ เลขฐานสอง มีแค่หนึ่งกับศูนย์นะครับ กลายเป็น หนึ่ง เลขสี่เราไม่ได้ใช้ก็เป็นศูนย์ แบบนี้ครับ วิธีการแปลง พอจะเข้าใจไหมครับ อ่า ต่อไปครับ ต่อไป เราจะแปลงฐาน อ่า สองเป็นสิบหกนะครับ คราวนี้ เลขฐานสองเป็นฐานสิบหกนะครับ เราตั้งโจทย์ขึ้นมาเหมือนเดิมกันครับ เราจะใช้เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วก็จุดทศนิยมนะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้นะครับ อ่า นี่เป็นฐานสองนะครับ แปลงเป็นฐาน สิบหกนะครับ อ่า ฐานสิบหกแบบนี้ แล้วก็วิธีการทำนะครับ จะเล่นสีนิดนึง สีน้ำเงิน เราก็จะแบ่งครึ่งเหมือนเดิมครับ นับจากตรงนี้นะครับ นับไปนะครับ ไปทางซ้ายนะครับ จากขวาไปซ้าย นับไป คราวนี้สังเกตที่สีน้ำเงินบนขวานะครับ ที่ผมเขียนไว้ จะมี แปด สี่ สอง หนึ่ง นะครับ ข้างหลังก็จะเป็น หนึ่ง สอง สี่ แปด อะไรแบบนี้นะครับ วิธีทำเหมือนกันครับ แค่เราเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งหน่วยนะครับ ถ้าจะหาฐาน สิบหก เพิ่มเลขแปดเข้ามานะครับ เพิ่มเลขแปดตัวนี้เข้ามา แล้วก็ตัวนี้นะครับ เพิ่มจาก หนึ่ง สอง สี่ เป็น หนึ่ง สอง สี่ แปด นะครับ อะไรเพิ่มเข้ามาอีก วิธีการแบ่งที่จะหา เราก็เพิ่มจาก สาม ตัวเป็น สี่ ตัวนะครับ เช่นนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตโจทย์นะครับ เราจะนับจากขวาไปซ้ายคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็แบ่งครึ่งตรงนี้ครับ นี่ข้างหน้าก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้นะครับ ข้างหลังเช่นเดียวกันครับ อ่า ต้อง อ่า นับจากซ้ายไปขวานะครับ แบบนี้ เราจะนับ หนึ่ง สอง สาม ถ้าตัวที่สี่ไม่มีให้คิดว่าเป็นเลขศูนย์ไปไปเลยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการหาเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ หนึ่ง สามตัวข้างหน้า บวกกันได้อะไรครับ แล้วก็ดูครับ มันจะมี แบบนี้นะครับ จากขวาไปซ้ายมี หนึ่ง สอง สี่ แปด บวกกัน ก็คือ สิบห้า นะครับ สิบ เลขที่ เอ่อ เลข สิบห้า ในฐาน สิบหก มันคือตัว F นะครับ ถ้ามากกว่า ตั้งแต่ สิบ ขึ้นไป ถ้าบวกกันแล้วได้มาก เอ่อ ได้ สิบ ขึ้นไป เราจะใช้เป็นตัวภาษาอังกฤษของฐาน สิบหก นะครับ ตัวเลขที่ เลข สิบห้า ก็จะได้เป็น F นะครับ F แบบนี้ อ่า แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เราก็จะนับจากขวาไปซ้ายนะครับ หนึ่ง นะครับ ได้ใช้ อ่า ศูนย์ ไม่ได้ใช้ หนึ่ง ตัวนี้ได้ใช้ แปด เราไม่ได้ใช้นะครับ เลขสี่ เราใช้แค่ สี่ กับ หนึ่ง เอา สี่ กับ หนึ่ง บวกกันนะครับ ก็จะได้เป็น ห้า ครับ ห้า จุดครับ ต่อไปนะครับ จุดทศนิยมนะครับ เราจะนับจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ก็จะเป็น หนึ่ง ได้ใช้ สอง ไม่ได้ใช้เป็น ศูนย์ นะครับ หนึ่ง อ่า เป็น สี่ สี่ ได้ใช้นะครับ ศูนย์ ตัวสุดท้ายเป็น แปด เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง บวกกับ สี่ นะครับ หนึ่ง บวกกับ สี่ ก็จะได้เป็น ห้า นะครับ คำตอบก็จะเป็น F ห้าจุดห้า ฐาน สิบหก ครับ นี่คือคำตอบครับ วิธีการแปลงกลับเป็นเลขฐานสองนะครับ เดี๋ยวขอลบโจทย์นิดนึง โอเคนะครับ เราจะแปลง ฐาน สิบหก ไปเป็นเลขฐานสองนะครับ วิธีการแปลงก็คือ ตั้งโจทย์ขึ้นมาก่อนเลยครับอันดับแรก เราจะเอาสัก A B แล้วก็สอง จุดด้วย A C นะครับ ฐาน สิบหก แปลงไปเป็นเลข ฐานสองนะครับ <coughs> วิธีก็คล้ายๆกันครับ แค่ ดูกลับกันนิดหนึ่งนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ เราจับแยกกันออกมาก่อนนะจะจะงงนะจะแยกให้ดู เป็น A นะครับ อันนี้ก็จะเป็น B นะครับ แล้วก็เป็นเลขสองนะครับ จุดนะครับ A นะครับ A แล้วก็ C นะครับ อ่ะคราวนี้ เหมือนเดิมครับเราอ่าเลขฐานสองมันจะมีแค่สองตัวคือศูนย์กับหนึ่งนะครับ A เนี่ย A คือสิบ สิบอะไรบวกกันได้สิบบ้างนะครับก็จะมีแปดนะครับสี่แล้วไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็เป็นสอง หนึ่งแบบนี้นะครับหนึ่งเราก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าแปดบวกกับสองนะครับ แปดอยู่ตำแหน่งไหนก็อยู่ตำแหน่งอันแรกก็ใส่หนึ่งครับ สี่เราไม่ได้ใช้ใส่ศูนย์ สองเราได้ใช้ใส่เลขหนึ่งครับ อ่าเลขหนึ่งเราไม่ได้ใช้เราใส่ศูนย์นะครับแบบนี้นะครับนี่คือสิบครับ คือเอาเลขแปดไปบวกไปบวกกับเลขสองแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ B B ของเราคือสิบเอ็ดครับสิบเอ็ดอะไรบวกกันแล้วได้สิบเอ็ดบ้าง อะไรบวกกันแล้วได้สิบเอ็ดบ้างนะครับแปด บวก บวกสองกับหนึ่งนะครับก็จะ สี่ตรงนี้ไม่ได้ใช้สองกับหนึ่งได้ใช้นะครับจับบวกกันแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะได้เป็นอ่า แปดเราใช้ใช้ก็จะเป็นหนึ่งครับ ศูนย์ สองเราได้ใช้หนึ่ง หนึ่งเราก็ได้ใช้ก็เป็นหนึ่งแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นเลขอ่าเลขสองเลขสองก็ ตัดครับตัดแปดตัดสี่ตัดหนึ่งออกมันเหลือสองตัวเดียวก็จะเป็น อ่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์แบบนี้นะครับต่อไปจุดทศนิยมครับ เขียนนะครับ ถ้าไม่ใช่จุดทศนิยมมันก็จะเป็น อ่า เป็นแปดใช่ไหมครับเป็นแปด สี่ สอง หนึ่งแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นจุดหลังจุดทศนิยมขึ้นไปก็จะกลายเป็นหนึ่ง สอง สี่ แปด แบบนี้นะครับมันจะหาไปอย่างนี้ ถ้าเป็นจุดทศนิยมนะครับเหมือนเดิมครับ A ของเราครับ เป็นสิบ สิบ บวกมีอะไรบวกกันได้บ้างมีสองกับแปดบวกกันได้สิบก็จะเป็น อ่า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปดนะครับ ส่วนตัว C ตัว C คือสิบสองนะครับอะไรบวกกันแล้วได้สิบสองก็คือ แปดกับ แปดอ่าสี่กับแปดนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์ จะได้มองกันชัดๆนะครับ ก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปดนะครับ โอเคนี่คือ คำตอบฐานสองนะครับ แบบนี้ เห็นแล้วครับ วิธีการแปลง ฐาน สิบหก เป็นฐานสอง ฐานแปดเป็นฐานสอง แล้วก็ฐานสองเป็นฐาน สิบหก แล้วก็ฐานแปด คราวนี้ การแปลงเลขฐาน สิบหก ไปเป็นฐานแปด วิธีการไม่ได้ ซับซ้อนเลยครับ ก็คือเราแปลงจากเลขฐาน สิบหก เนี่ยฐาน สิบหก ฐาน สิบหก ตรงนี้ไปเป็นเลขฐานสองตรงนี้ แล้วเราก็จะแปลงจากฐานสอง ตรงนี้นะครับ ฐานสองตรงนี้ ไปเป็นฐานแปด เก็ตไหมครับ เราจะแปลงแปลงให้ดูนะครับ สมมติว่าผมแปลงจากฐาน สิบหก ตรงนี้ ไปเป็นฐานสองตรงนี้แล้ว แล้วเราอยากแปลงไปเป็นฐานแปด แล้วก็เอา ตัวเนี้ยไปแปลงเป็นฐานแปดนะครับ วิธีก็คือ เหมือนเดิมครับ เราจับแยกกัน ฐานแปดมันจะมีอยู่สามหลักนะครับ ก็คือเราจะแบ่งจาก ขวาไปซ้ายก่อนนะครับ ก็คือ อ นับครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แบ่งครึ่งแบบนี้ แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง แบ่งครึ่งแบบนี้ แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็แบ่งครึ่ง ข้างหน้าก็เป็น หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ข้างหลังเช่นเดียวกันครับ แต่เราจะนับจากซ้ายไปขวา ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็จะแบ่ง แบบนี้ แล้วไอ้ตรงนี้มันเป็นแปด ขออภัยนะครับ อ่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะครับ ถ้าแปลงเป็นฐานแปดก็จะมีสามหลักเหมือนเดิมนะครับ เป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้นะครับ แปดตรงนี้ไม่ได้ใช้ เอ๊ะ อ๋อ มันจะเป็นเลขหนึ่งนะครับ อ่า ขออภัยนะครับ มันจะเป็นเลขหนึ่งตรงนี้ใช่ไหม ถ้าโจทย์ที่เราทำ ศูนย์ ศูนย์ สิบ ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่ง อ่า มีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ ก็ อ่า สองกับแปดเป็นสิบ โอเค เราจะแบ่งใหม่นะครับ อ่า ตรงนี้ อ่า เรานับจาก นับต่อเลยนะครับ สามหลักนะครับ ก็เป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง ถ้าไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยนะครับ เราจะแบ่งจากข้างหน้าไปก่อนนะครับ อ่า หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วก็เอา สี่ตั้งขึ้นมา สี่ สอง หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คือตรงกลางเราไม่ได้ใช้ ตรงกลางเราไม่ได้ใช้ ก็จะเป็น สี่กับหนึ่งบวกกัน ก็เป็น <coughs> ห้า นะครับ ห้า ต่อไป ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ก็จะเป็นสองตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็จะได้สองแบบนี้นะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ก็สี่กับสองก็เป็นหกนะครับ ก็เป็นหก อ่า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ก็จะเป็นสองเหมือนเดิมครับ อ่า จุดทศนิยมครับ วิธีการก็จะเปลี่ยนไปก็จาก อ่า สี่ สอง หนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สี่ แบบนี้นะครับ หนึ่ง อ่า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ตัวที่อยู่ตรงกลางคือเลขสองนะครับ ก็จะมีแค่เลขสอง แล้วก็ใส่สองลงไปเลยครับ สอง อ่า แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ มันก็คือเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ก็เป็นหนึ่งกับสองบวกกันก็เป็นสามนะครับ คำตอบก็จะได้นี่ครับ ฐานแปด นี่ นี่คือวิธีการแปลงจากฐานสิบหกเป็นฐานแปด ก็คือเราต้องแปลงฐานสิบหก ฐานสิบหกเนี่ย ไปเป็นฐานสองก่อน หลังจากนั้นก็แปลงจากฐานสองไปเป็นฐานแปดแบบนี้นะครับ วิธีถ้าจะแปลงจากฐานแปดเป็นฐานสองก็เหมือนเดิมครับ ก็แปลงฐานแปด อ่า ฐานแปดไปเป็นฐานสองแบบนี้ แล้วก็แปลงฐานสองไปเป็นฐานสิบหก แค่นี้ครับ วิธีการแปลงเลขฐาน ผมขอจบ อ่า คลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ อ่า และขอพูดอีกนิดนึงก็คือ อ่า คลิปถัดไปเราจะทำให้มันเป็น อ่า เป็นคลิปวิดีโอในการใช้มือเขียนนะครับ ให้มันดูรู้เรื่องกว่านี้ ตอนนี้ขออภัยไว้ก่อนนะครับ ก็คือมันยังไม่พร้อมจริงๆนะครับ มันติดปัญหานิดๆหน่อยๆที่ อ่า ยังแก้ไม่ได้ตอนนี้นะครับ ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ